สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ผมไตเติ้ลนะครับ
ผมคีครับ
พวกเรามาจากนักแสดง La Pluie The Series ฝนตกครั้งนั้นฉันรักเธอครับ
เป็นยังไงคะกับกระแสตอบรับของเราสองคน
ก็
ดีมากๆค่อนข้างดีมาก
ค่อนข้างมาทางที่ดีครับ ตอนนี้ก็ขึ้นมาจากอันดับ 23 EP 3 EP 4เนี่ยขึ้นมาอันดับ 1
ๆอืม
ก็รู้สึกขอบคุณแฟนๆที่ติดตามแล้วกันครับผม
ตอนที่แบบจะขึ้นอันดับหนึ่งอะเราอยู่ในเทรนด์กำลังดูอยู่เลยไหมว่าแบบเทรนด์อะไรอะไรเงี้ยอยู่ในโซเชียลตลอดไหมคะ
โอ้ตลอดครับตลอดตลอด
อ่ะ ตลอดครับเรียกได้ว่าพวกเรานักแสดงก็ช่วยกันปั่นเนาะ
ช่วยกันปั่นด้วยอยู่ตั้งแต่เป็นความนิยมจนได้ top
อืม
ตัวเลขก็อยู่กับทุกคนที่ช่วยกันพวกเราที่ช่วยกันปั่นกับพวกเราอยู่ด้วยกัน
เรียกได้ว่านักแสดงกับ
ครับผม
คนดูหรือแฟนคลับเนี่ยช่วยกันมากเลยครับผม
อืม
reaction แรกของเราตอนที่เราแบบเฮ้ยแตะที่หนึ่งแล้วอย่างเงี้ย
เอาของผมเลยนะ
อ่า
ฮะ แล้วก็แบบกดรัวรัวรัว
<laughs> จริง
refresh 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 ที่หนึ่งจริงว่ะแล้วก็แบบอยู่ในห้องคนเดียวแบบอ้าอย่างนี้ตกใจมากดีใจมากๆครับ
อืม ของผมตอนนั้น
ของพี่พี่อะ
space กันอยู่ตอนนั้นเรา
อ่า
space กันอยู่แล้วก็ไม่ได้เข้าหน้าทวิตที่เป็นเทรนด์แต่ว่ามีพี่ทีมงานกับพี่ผู้จัดการอยู่ข้างล่างชั้นล่างชั้นหนึ่ง
อืมอืม อืม
ตะโกนขึ้นมาว่าหนึ่งแล้วผมก็เลยเลื่อนไปแล้วก็ refresh อย่างเงี้ยเหมือนกันจนพอเห็นว่าเออที่หนึ่งจริงก็ดีใจมาก
อ่า ดีใจดีใจ
หายเหนื่อยไหมคะกับที่เราตั้งใจทำมา
เยอะเลยครับเราตั้งใจกับเรื่องนี้มากๆเลยแล้วก็พอได้เห็นแบบ
ๆหายเหนื่อยหายเหนื่อย อืม
มันเห็นผลหรือว่าเห็นผลลัพธ์ออกมาเป็นแบบนี้ก็ค่อนข้างพอใจครับผมอืม
ใช่เอาจริงๆคิดว่าที่ยิ่งกว่าพวกเราน่าจะเป็นพี่ๆทีมงานเบื้องหลังทุกๆคนเพราะว่าตอนถ่ายทำเราเห็นว่าทุกคนเต็มที่กันมากๆแล้วก็อยากจะให้มันเป็นผลงานชิ้นหนึ่งที่ดีมากๆแล้ว
อืมอืม อืม
พอวันนี้มันได้ออกสู่สายตาทุกคนแล้วทุกคนชมว่ามันเป็นผลงานที่ชิ้นเป็นชิ้นดีจริงๆอะไรอย่างเงี้ยครับก็เลย
อืมอืมก็เลยรู้สึกว่าหายเหนื่อยเนาะ
หายเหนื่อยจริงๆครับ
อืม
แล้วแบบไอตอนถ่ายทำตอนเราแสดงอย่างเงี้ยยากไหมแบบกับการที่แบบเรียกว่าไงนะตอนฝนตกเราต้องไม่ได้ยินใช่ปะ
อืม
ทำการบ้านกันครับผมก็
หนัก หนัก
มันยากตรงที่ว่าเราเนี่ยต้องโฟกัสมากขึ้นครับ
อืม
เราตีความว่าตัวละครเนี่ยประสาทสัมผัสหายไปอันหนึงก็คือการได้ยินใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นอย่างอื่นเราอ่ะต้องชัดขึ้น พวกผมก็เลยดีไซน์กันว่าเอาเป็นตาชัดหรือเปล่า มองอ่านปากฝ่ายตรงข้ามเขาพูดอะไรอยู่อะไรอย่างเงี้ยครับผมที่ไม่ใช่
อืม
soulmate เราเนาะ
ใช่ ส่วนพออยู่ในช่วงที่เป็น soulmate เราก็ต้องทำความเข้าใจว่าตัวละครเขาคุยกันมา2 ปีแล้วอ่ะแล้วก็เออแล้วมันก็เลยมีความที่ฝ่ายหนึ่งไม่อยากคุยแต่ฝ่ายหนึ่งอยากคุยแต่พอมันถึงวันที่เรา
เออ
EP ล่าสุดเรารู้กันแล้วว่าเราเป็น
เจอ
soulmate ของกันและกันมันก็จะมีความอยากทำความรู้จักอยากทำความค้นหามากขึ้นไปอีกตรงนี้ก็ทำกันว่าหนักกันมากๆคุย
อืม หนักมากๆ
กันบ่อยจริงๆตอนนั้น
เพราะว่าจริงๆอ่ะเหมือนพวกเราเจอกันเนี่ยโดยที่ไม่รู้ว่าต่างฝ่ายต่างเป็น
อืม
soulmate ผมจะรู้ว่าฝ่ายพิพัฒน์เป็น soulmate แต่ว่าคนเนี้ยไม่รู้
อืม
มาเจอกันยังไงให้มันรู้สึกว่าเอ้ยมันต้องเขินๆนิดนึงอะไรเงี้ยทำการบ้านมาหนักเหมือนกันครับซีนนี้อืม
อืมซึ่งพอออกมาแล้วทุกคนก็ชอบกันก็ดีใจ
อืม
เราสองคนก็แบบเข้าคู่กันเรื่องแรกด้วย
ครับ
ครับ
ใช่
รู้จักกันมาก่อนไหมนะ
ไม่รู้จักเลย
ไม่ ไม่ใกล้เลยแต่ว่าคนรอบข้างรอบคนรอบตัวพวกเราอ่ะใกล้กันมาก
ไม่ใกล้เลยครับ เพื่อนของเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยคือแบบดูในไอจีจริงๆแล้วแบบเฮ้ย
รู้จักเหมือนกันเหรออะไรอย่างเงี้ย
พี่พีรู้จักเพื่อนผมเยอะมากเลยแต่ผมไม่รู้จักพี่พีเลยอย่างเงี้ยก็เป็นการ
อืม
จับคู่กันร่วมงานกันที่ประหลาดดีครับ
อืม
ครับผม
ตัวเองก็เคยผ่านงานกับร่วมกับท่านหนึ่งที่เป็นเพื่อนสนิทกับผู้จัดการเก่า
อืม
ใช่ครับใช่
อ่าใช่ใช่ใช่
ผู้จัดการผมก็เป็นเพื่อนสนิทกับผู้จัดการเขา
ใช่พี่เจมส์พี่สนุกอย่างเงี้ยเรารู้จักกัน
ใช่แต่ว่าไม่เคยเจอกันเลยตามงานอย่างนี้ก็ไม่เคยเจอกันเหมือนกันใช่
อืม
ก็
ตอนที่แบบรู้ว่าจะได้เล่นด้วยกันล่ะคะ
อ๋ออ๋ออ๋อวันก่อน cast ก็คือผมอ่ะรู้มาก่อนว่าจะเป็นเขาที่ผมจะได้เข้าห้อง
ครับ
cast ด้วยเพราะว่าตอนนั้นเขายืนยันบทแสงใต้แล้ว
อืม ใช่ครับ
ผมก็เลยขอ IG ของเติ้ลจากผู้จัดการมาดูตอนมาดูก็เท่มีเป็นคนมี keep cool อะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วพอมาเจอตัวจริงเนี่ย <laughs> เป็นคนปล่อยโป๊ะง่ายมากก็คือจะเขาจะมีความ เป็นคนโก้โก้เบาๆในบางสถานการณ์อะไรเงี้ย
คุณมันเป็น inner ผมเข้าใจว่าเวลาถ่ายรูปมันต้องแบบ feel feel นิดนึง
แต่โหแต่ inner นี่เท่เลยเป็นแบบ
รอรอรอ
เป็น
พี่ก็เท
อ๋อถ่ายรูป
พี่ก็เท ครับ ครับ
นี่อะไรชมกันตรงนี้เหรอคืออะไร
อ๋อ
เขาชมมาเราชมกลับไงแฟร์ๆครับผม
อ๋อ
ที่ย้อนไปนิดนึง
ครับ
ได้ได้
โอเคครับ
เรื่อง soulmate แล้ว
ครับ
อยากรู้ว่า soulmate ของเราอ่ะเราวางภาพ soulmate ของเราไว้ยังไงบ้าง
อืมหมายถึงพวกผมสองคนจริงๆใช่ไหม
พีไตเติ้ลหรือว่าเป็นพัดแสงใต้
ทั้งสองอย่างทั้งสองอย่าง
อ่า
อ่า อ่าถ้าเป็นพีไตเติ้ลก่อน
ครับ ไตเติ้ลน่ะไม่เชื่อเรื่อง soulmate คือรู้สึกว่า เราจะหาใครสักคนมาเป็นคู่เราเนี่ยเราควร
อืม
ทำตัวเองไปอยู่ที่ จังหวะที่มันเหมาะสมครับผม
ตรงกับตัวละครตอน cast เลยแต่ผมมาเชื่อ <laughs> อืมผมคิดว่าไม่เราเป็นคนมีความเชื่อว่าเออความรักก็คงจะมาในจุดที่ถูกที่ถูกเวลาหรือว่าถ้าเรามีความรักไปแล้วบางทีเรารู้สึกว่ามันเริ่มมีเหตุการณ์ที่ไม่ค่อยดีในความสัมพันธ์แล้วเราก็อาจจะคิดว่า
อืมอืม อ่า
โชคชะตาเขาอาจจะส่งมาเพื่อเป็นบททดสอบอย่างน้อยให้เราได้รู้สึกรักใครสักคนแต่ว่าถ้าคนนั้นไม่ใช่อย่างน้อยเราก็ได้รักใครคนหนึ่งเป็น แต่สุดท้ายเราก็ฝืนโชคชะตาไม่ได้อยู่ดี
อืม อ่าของพี่พีละแล้วของพี่พัดอ่ะ
อืม แล้วของพี่พัดพี่พัด พี่พัดเป็นโรคหูดับตั้งแต่เด็กครับเพราะฉะนั้น <laughs> เขาจะเชื่อมั่นมากๆว่า soulmate คือคนที่เขาสบายใจ เป็นคนที่ถูกกำหนดมาให้อยู่ข้างๆเป็นเพื่อนที่ดีหรือจะไม่ใช่เพื่อนก็ได้เหมือนกันอืม
ส่วนของแสงใต้เนี่ยต้องเรียกได้ว่าแสงใต้เนี่ยเคยเชื่อในเรื่อง เชื่อในเรื่อง soulmate มากๆเคยมอง soulmate เนี่ยเป็นสิ่งที่สวยงามมากๆเพราะพ่อแม่เราก็รักกันดีแต่ว่าอยู่มาวันหนึ่งเนี่ยพ่อแม่เราเลิกกันนั่นแหละครับปัญหาทำให้ภาพเหล่านั้นเนี่ยมันแตกลงทำให้แสงใต้เนี่ยเปลี่ยนบุคลิกไปเลยเพราะว่าพ่อแม่เลิกกันครับผม
อืม อืม ถ้าอยากรู้ว่าเป็นยังไงติดตามในลาพลุยได้ครับผม
ไปดูได้เลยครับอืม On air ยังไงบ้างฮะ เป็นพิธีกรแทนละมา on air ยังไงบ้าง
อ๋อให้ขายของได้เลยครับผมก็ฝากซีรีส์ของพวกเราด้วยนะครับ
ครับอ่ะ
La Pluie The Series ฝนตกครั้งนั้นฉันรักเธอนะครับผม on air ทุกวันเสาร์4 ทุ่มครึ่งทางช่องวัน 31 ครับ
ครับ uncut version ได้ที่
ย้อนหลัง
iQIYI หรือ iq.com นะครับ เวลา5ทุ่มครึ่งครับผม ฝากด้วยนะครับ
ฝากด้วยครับ
บ๊ายบาย